ปิ้งย่างตี๋ใหญ่ประชาชื่น จุดสังเกตของร้านนั่นก็คือจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์สีเหลืองๆ ร้านเนี่ยก็จะเปิดบริการทุกวันตั้งแต่บ่ายสามโมงถึงตีสาม สำหรับเสาร์อาทิตย์ก็จะเปิดเที่ยงถึงตีสาม เขาก็จะมี สอง ราคา นั่นก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบแปด บาท จะทานซีฟู้ดได้ แล้วก็ สองร้อยเก้าสิบแปด บาท จะไม่มีซีฟู้ด ราคานี้ก็ไม่รวมน้ำ เวลาในการกินก็ หนึ่งร้อยสิบ นาที สำหรับซีฟู้ดนั้นเราก็สั่งแค่ปลาหมึก หอยนางรม แล้วก็กุ้ง สำหรับน้ำจิ้มนั้นทางร้านเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟทุกสูตรเลย สำหรับทางเข้าร้านนั้นก็จะอยู่เยื้องๆกับทางเข้ามอธุรกิจบัณฑิตเลยเพื่อนๆ หาไม่ยาก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า